หลายคนสงสัยค่ะว่าเวลาที่เรานำช้อนและส้อมเนี่ยค่ะไปจุ่มในน้ำร้อนเนี่ยสามารถฆ่าเชื้อโรคได้จริงหรือไม่นะคะ การที่เรานำช้อนและส้อมค่ะ ลงไปในน้ำนะที่อุณหภูมิประมาณแค่ หกสิบ องศานะไม่สามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนสังเกตน้ำนะคะ ว่าน้ำจะต้องมีอุณหภูมิที่ร้อนนะวิธีการสังเกตนะบางทีอะค่ะ การที่เราจุ่มนะคะ โดยใช้ช้อนและส้อมจุ่มเข้าไปค่ะเวลาขึ้นมาปุ๊บอะเราจะรู้สึกได้เลยค่ะว่าช้อนเนี่ยมันร้อนมากๆเลยนะคะ อันนั้นเนี่ยก็จะสามารถที่จะฆ่าแบคทีเรียได้ค่ะ เพราะว่าการฆ่าแบคทีเรียได้เนี่ยต้องใช้อุณหภูมิที่สูงถึง หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนะ นอกจากนั้นการที่ฆ่าแบคทีเรียเนี่ยเรานะคะยังต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้กลายเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคนะคะ เพราะว่าการที่เราไม่ได้เปลี่ยนน้ำบ่อยๆเนี่ยมันเหมือนการที่เรารวมเชื้อโรคค่ะจากช้อนและส้อมที่ล้างไม่สะอาดค่ะ เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใกล้ตัว อย่ากินมั่วชัวร์ไว้ก่อน ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ